พร้อมแล้วครับที่ร้านเจนันบุฟเฟ่หกสิบ บ้านโป่งราชบุรีในเรื่องของบุฟเฟ่แบบนี้นะครับพี่น้องครับทานได้ทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นแกงส้มต้มจืดแกงเลียงน้ำยาปูน้ำยาป่าน้ำพริกแบบนี้ครับมาลิ้มลองความอร่อยมาลิ้มลองความแปลกใหม่กันได้ครับนี่ฮะ ทางด้านนู้นจะเป็นปลาดุกทอดปลาพริกแกงหรือจะเป็นด้านของสายบัวนี่ฮะสายบัวนี่ก็ใส่นี่ฮะใส่ยอดมะพร้าวไอยอดไอ้มะขามนะโอ้โหสุดยอดความอร่อยเลยฮะสำหรับ แกงกะทิสายบัวนะฮะหรือจะเป็นผัดเผ็ดเนื้อวากิว เอ ไฟ ฮะคั่วกลิ้งได้ผัดบวบมีหรือจะเป็นด้านของผัดบรอกโคลีได้แกงส้มต้มจืดพร้อมเลยฮะผัดวุ้นเส้นได้นะครับจากนั้นจะเป็นด้านของทะเลนะฮะเขาเรียกว่าทะเลผัดผงแบบนี้โซนของทอดมากมายหลายอย่างฮะหรือจะเป็นด้านของโซนผักน้ำพริกแบบนี้วันนี้ต้มเครื่องในเนื้อครับพี่น้องครับหรือจะเป็นน้ำด้านของน้ำดื่มด้านของขนมหวานเข้ารวมอยู่ในบุฟเฟ่หกสิบบ้านโป่งราชบุรีที่ร้านเจนันแบบนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามอิ่มอร่อยร่วมกันที่นี่ครับเพื่อนๆครับ